วันนี้นายเสกสกล อัตถาวงศ์หรือแรมโบ้ อีสานได้เข้ามามอบหลักฐานเกี่ยวกับแก๊งตบทรัพย์ให้กับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง เพื่อที่จะให้เร่งรัดคดีเกี่ยวกับแก๊งตบทรัพย์และวันนี้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว ได้มีการประชุมคณะทำงานชุดใหญ่เพื่อที่จะวางแผนตั้งรับการทำงานเกี่ยวกับคดีแก๊งตบทรัพย์
แรมโบ้ อีสานเลยมาให้ข้อมูลตำรวจกองบังคับการปราบปราม การทุจริตและประพฤติมิชอบหรือปปป.เกี่ยวกับบุคคลที่เกี่ยวข้องในขบวนการเรียกรับทรัพย์อธิบดีกรมการข้าว หลังพบเป็นบุคคลที่เคยทำพฤติกรรมกรรโชกทรัพย์ตัวเองในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเสกสกล อัตถาวงศ์หรือแรมโบ้ อีสานกล่าวว่าวันนี้ตนได้ประสานงานกับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางตนได้ร้องทุกข์กล่าวโทษไว้หลายสน.แต่คดีไม่คืบหน้า วันนี้จึงมาพบบิ๊กเต่าเพื่อให้เร่งรัดคดีและให้ปากคำเพิ่มเติมเพื่อเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีเพราะคดีเป็นลักษณะเดียวกันกับอธิบดีกรมการข้าวบุคคลที่เรียกตบทรัพย์ก็คือนายเอกเป็นพฤติกรรมที่ซ้ำซากทำบ่อยจนได้ใจและอยากมาปรึกษาพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วว่าสำนวนคดีที่ตนนำมาให้อยากให้เร่งรัดคดีให้เร็วที่สุดเพราะนายเอกเป็นบุคคลที่อันตรายต่อบ้านเมืองมีพฤติกรรมที่ตบทรัพย์คนอื่นอย่างที่ตนโดนกระทำรู้สึกเจ็บปวดแทบจะร้องไห้ นายเอกคุกคามตนโดยไม่เห็นหัวตนซึ่งเป็นถึงที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีตนยังโดนกระทำได้นับประสาอะไรกับประชาชนทั่วไปจึงไม่อยากให้พฤติกรรมนี้เกิดขึ้นในสังคมไทยจึงนำข้อมูลที่มีทั้งหมดมอบให้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วเพื่อให้เร่งรัดคดีเกี่ยวกับแก๊งตบทรัพย์นี้
ผม ได้ร้องทุกข์กล่าวโทษไว้หลายโรงพักนะฮะหลายสน.ก็จะมาเร่งรัดคดีนะฮะ
อืม
ส่วนในเนื้อหาในรายละเอียดของสำนวนคดีนั้นเดี๋ยวขอ ได้ได้รายงานท่านแล้วก็เพื่อเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
อืม
เพราะคดีมันเกิดลักษณะเดียวกันแล้วก็เป็นบุคคล ที่มีอักษรย่อว่าออ่างเหมือนกัน
อืม
นะครับแล้วก็พฤติกรรมซ้ำซากซ้ำซากก็คือทำแล้วทำอีกนะครับได้ใจ ได้ใจก็เลยอยากจะขออนุญาตพี่น้องสื่อมวลชนว่านะครับเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆขอปรึกษาท่านรองผู้บัญชาการสอบสวนกลางก่อนท่านจรูญเกียรติก่อนว่า แนวสำนวนคดีนั้นสิ่งที่ผมอยากให้เร่งรัดก็คือบุคคลคนนี้เนี่ยผมมองว่ามันเป็นอันตรายต่อสังคมเป็นอันตรายต่อบ้านเมืองนะถ้าปล่อยพฤติกรรมให้เขาใช้วิธีการแสวงหาผลประโยชน์แล้วก็ใช้วิธีการตบทรัพย์ลักษณะเช่นเดียวที่ผมเคยโดนกระทำเจ็บปวดมาก ก็แทบ น้ำตาตกใน
ต่อมาเวลา สิบหกนาฬิกาทางพลตำรวจตรีสุวัสดิ์แสงนุ่มรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางในฐานะหัวหน้าคณะทำงานคดีแก๊งตบทรัพย์เปิดเผยหลังประชุมว่าหลังจากแต่งตั้งคณะสืบสวนสอบสวนวันนี้ได้มีการนัดประชุมกันครั้งแรกอย่างเป็นทางการเพื่อติดตามความคืบหน้าในสิ่งที่ดำเนินการไปแล้วและดูว่ามีประเด็นใดที่ต้องดำเนินการต่อไปอีกพร้อมทั้งแบ่งมอบภารกิจหน้าที่ให้แก่คณะกรรมการแต่ละท่านแต่ละชุดไปดำเนินการต่อโดยพลตำรวจตรีสุวัสดิ์แสงนุ่มกล่าวอีกว่าไม่เป็นห่วงอะไรเลยในคดีนี้เพราะกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเรามีฝีมือเป็นมืออาชีพเป็นกลางอยู่เคียงข้างประชาชนเราทำทุกอย่างขึ้นอยู่กับพยานและหลักฐาน
คือเบื้องต้นเนี่ยเราได้มีหนังสือจากปปชอยู่แล้วนะครับที่ยืนยันว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับส่วนในเรื่องที่ว่าต่อไปจะเป็นยังไงนี่อยู่ที่การสอบสวนซึ่งเราก็จะไปหาพยานหลักฐานต่างๆเพื่อจะพิสูจน์การกระทำความผิดทุกอย่าง
ครับ ตอนนี้ในส่วนของวงใหม่ๆล่ะครับ ที่จะเข้ามาแจ้งเพิ่มเติมตอนนี้มีแจ้งเรื่องหรือว่ามีการหารือในที่ประชุมประมาณสักกี่เรื่องแล้วครับของกี่กี่ที่แล้วครับ
คือในสิ่งใหม่ๆเนี่ยตอนนี้ก็มีมาแต่ว่าเราจะแบ่งทำไปอีกส่วนหนึ่งนะครับเพราะตอนนี้เราก็จะมามุ่งในเรื่องคดีนี้ก่อนนะครับส่วนอันอื่นที่จะเป็นการขยายผลหรือเป็นพฤติการโดยรวมที่จะไปทำในเรื่องอื่นอีกเนี่ยก็จะมีการดำเนินการไปอีกต่างหากอีกส่วนหนึ่งครับ